สุสัตต้องซีซันแนลครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มามา ต่อย อืม อืมมิมครับ มา เอามิมครับ
มาเอารังมิ่มนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้อง
เต้ครับ
กล้าครับ ต้นครับ
นี่ วันนี้มากับทีมงานฟันน้ำนมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มากันสี่คนครับ
ล้อกระจูดเลยครับ
วันนี้เราจะมาเอารังมิ่มเหมือนเดิมนะครับ ดูดูครับ
เตะลง เตะลง
อตอนนี้ก็ได้ตัดกิ่งไม้นะครับ รอบๆแล้วครับ ทำเป็นทางขึ้นไปนะครับ โอ้จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้จุดแล้วครับ จุดกาบมะพร้าวนะครับ ให้น้องกาขึ้นไปแล้วครับ ใช้บันได นี่ครับ จุดกาบมะพร้าวนะครับ ใช้ควันนะครับ ใช้ควันจากกาบมะพร้าวไล่ รังมิ่มนะครับ ไล่ตัวมิ่มออกจากรัง พอตัวมิ่มได้กลิ่นควันนะครับ ก็เริ่มที่จะเมาควันนะครับ เมาควันแล้วก็ออกจากรัง แล้วผมก็จะขึ้นไปตัดนะครับ ใครจะขึ้นไปตัดครับ น้องต้นนะครับ จะขึ้นไปตัด ดูดูดูถือมีดไปแล้วครับ โอ้อันตรายมาก แต่ต้องระวังนะครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
มีเด็กด้วยครับ
เราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้
นี่ครับ เราจุดควันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเต้นะครับ ขึ้นไปตัด โอเคไหมครับ
ผมก็ หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ก็จุดควันแล้วนะครับ ตัวมิ่มก็เริ่มออกจากรังแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดนะครับ ไป น้องต้นนะครับ เข้าไป เข้าไปเอารังที่ขาดครับ โอ้บินเต็มเลยอย่าสะบัดเรา โอเคครับผมตอนนี้ก็ ตัดรังมิ่มลงมาแล้วครับ นี่หัวน้ำหวานครับ
ผมก็จะมากินนะครับ
อ่ะชิม หวานปะ
หวาน
เป็นรังอ่อนนะครับ แต่ว่าเราได้ทำการ ใช้ควันแล้วครับ ตัวมิ่มก็เลยเมาเราก็เลยว่า ถ้าได้ตัดแล้วก็
โอ้ยแม่
เดี๋ยวให้ตัวมิ่มสร้างรังใหม่นะครับบินเต็มเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้ำผึ้งไม่อร่อยเลยครับ
ดูครับ โอ้
เอา กับติ๊กชแนล
เอารสชาติเป็นยังไงเต้
ผมครับ
ผม
ผมออกของผมเหมือนขี้เลยครับ
อันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
โอ้ตัดง่ายครับตัดง่ายมากครับ
อ่า
เพื่อเหงื่อแตกหมดแล้วครับต้องไปอาบน้ำอีก
แต่
ปิดคลิปนะครับ น้องก้า ปิดคลิป
ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเต้สวัสดีครับ